โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ลืมครับไม่ได้วัดแล้วครับ
ลืมเหรอคะส่วนสูงตัวเองเนี่ยคะ
ได้ครับ
ทางบ้านถามมาอีกแล้วค่ะ พี่เสี่ยวคะ
ครับผม
พี่เสี่ยวชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
พี่ตอบไปแล้วครับ
เขาถามมาอีกค่ะ เมื่อวานทางบ้านคนนี้น่าจะไม่อยู่ค่ะ
แบบหนูอะ
แบบหนู ตัวเล็กๆอะนะคะ
หนูที่อยู่ข้างๆอะครับ มีอีกไหมครับทางบ้าน
เดี๋ยวขอ จิบน้ำแป๊บนึงนะคะ
เหนื่อยกับที่ต้องไอ้นี่ใช่ไหมครับต้องพูด
ใช่ค่ะ สรุป เอ้ย มาแล้วค่ะ อันนี้มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ สรุปใช่บังเขียวไหมคะ
ว่าไงครับว่าไงครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะ ทางบ้านไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่นะคะ
เดี๋ยวมีนักข่าวติดต่อมาเหมือนกันนะครับ
ว่าไงคะ
อันนี้สัมภาษณ์ได้ไหมครับอันนี้สะดวกหรือเปล่า
ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เลยค่ะ
โอเคครับงั้นนักข่าวเดี๋ยว cancel นักข่าวให้ครับ เหลือเอ้ย
คะ
ได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ให้ cancel นักข่าวไหมครับ ทางบ้านมาเหมือนกันครับ
รายการอะไรเหรอคะอันนั้นอะ
รายการ ชื่อรายการเหรอครับ
ใช่ค่ะต้องดูก่อนค่ะว่าดังไหม
บังหรือเปล่า
โอ้โหไม่แค่ชื่อรายการก็ ไม่อยากไอ้นี่แล้วค่ะไม่อยาก เข้ารวมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยว cancel ให้นะครับ
ใช่ค่ะแคนเลยค่ะอันนี้ไม่โอเคค่ะ
โอเคครับ
นี่แคนเลยนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ไม่แล้วค่ะพี่เขียวคะไม่แล้วค่ะพี่
ครับผมว่ามาเลยครับ
คะ พี่ไม่แล้วค่ะ
หนูหลอกพี่
พี่ เขียวคะไม่แล้วค่ะ
พี่เกือบเชื่อนะพี่เกือบเชื่อ เฮ้ยรอบนี้เคิร์ฟนะรอบนี้เกือบทำพี่เคิร์ฟ
อันนี้คำถามจากทางบ้านค่ะ
ครับ ว่าไปครับ
พี่เขียวชอบ มิเกลตั้งแต่แรกเจอไหมคะ
พี่เขียวชอบมิเกลตั้งแต่แรกเจอไหมคะ ไม่ใช่ครับ
อ้าว
หนูฟังก่อนสิครับ
อืม ว่าไงคะ
คนเราจะไปชอบตั้งแต่แรกเจอได้ไงล่ะครับ
ก็จริงค่ะ อะไรนักข่าวไหมก็เป็นนักข่าวแล้วไหม แล้วตอนนี้ชอบไหมคะ
ตอนนั้นไม่ได้ชอบ แต่ตอนนี้ชอบแล้วไงครับ
แล้วทำไมถึงชอบคะ
หนูน่ารักไง
พี่
น่ารักกับพี่อ่ะ
ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ
เข้าไหมหนูมีเพลงหรือเปล่า
มีค่ะ
แต่พี่ไม่มีตังค์ซื้อ
หนูมีอยู่8 อันเดี๋ยวหนูซื้อ
หนูซื้อกันไหมหนูซื้อกันไหม
พี่มีเงินไหมเอาของหนูก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเต็ม พี่มีเงินไหมหรอ
ใช่
พี
มีไหม่
พี่มีครับไม่เป็นไรครับ
ร้านซื้อที่ไหนคะ อุ้ยคุณมีเงินไม่พอ ซื้อได้กี่อัน
พี่ซื้อได้ตั้งเก้าอัน
หนูซื้อได้15 อัน ดูแล้วสิเอ๊ะมันก็มีอยู่นี่นะ อ๋อ หนูเลือกธนาคาร พี่เอาไหมคะ แบ่งของหนูไป
เอางี้พี่ยืมก่อนได้ไหม
ไม่เอาหนูให้
พี่ยืมไม่พี่ยืมดีกว่าไม่เอาพี่ขาด41อันนะครับ
หนูให้หมดตัวเลยค่ะ พี่กระเป๋าอะไรคะ
ไม่ไม่หนูเอาไม่ไม่เอาครับหนูมีหรือเปล่า
อะไรนะ
ไม่หนูมีครบ50หรือเปล่า
ไม่ครบค่ะ แต่ว่าหนูให้พี่ได้
งั้นเอาแค่เพนครับ
หนูเหลือในตัว 2,000ค่ะ
เอาแค่เพนครับเอาแค่เพน10
พี่กระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋า255ครับ
เพนเหรอ ไม่ใช่ผ้าพันแผลเหรอคะ
เพนหนูอยู่หลังรถปะ
ใช่ เอาไหม
เอาครับ10อัน
กระเป๋าอะไรนะคะ
255ครับ
นี่ มันไปเอาเพน
พี่เขียวเล่นเลยปะ
เรียกอะไรครับพี่
ลุ ง
จะซื้อ
ลุงหลงคะหนูไม่มีตังค์ซื้อเพลนะ ลุง
ผมก็ไม่มีครับพี่หลง
หนูขอตั้ง ตัว50,000ได้ไหมลุง ขอหนูตั้งตัวหน่อยได้ไหมคะ
ผมเหลือ600แล้วครับพี่
ลุง ลุงนะ ลุง หนูขอตั้งตัว50,000หนูมีเงินบัญชีอยู่2,000ค่ะ ลุงช่วยหนูหน่อยนะคะคุณลุง ลุงหลง
กระเป๋าอะไร
อุ้ยอยู่สีไหน
กระเป๋า 255 ครับ
550 ค่ะ
อยู่สีไหนครับ
ถามหลานกู
550นะลุง
เองอยู่สีไหน
พี่โซแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะ ลุงน่ารักที่สุดเลย รักลุงที่สุดเลยค่ะ พี่เขียวเราไปเล่นกัน ฮะ พี่เป็นไรคะ
เปล่าครับพี่ไม่ได้เป็นไรครับไปครับไปเรียกกัน